สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับคุณจะได้รับซองอั่งเปานะครับผมว่าผมจะมาแจกซองอั่งเปานั่นเองนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตนะในส่วนของแอปที่ได้ถอนเงินล่าสุดนะครับแล้วก็แอปที่ไม่สามารถถอนเงินได้นะครับที่ผมจะลบภายในคลิปนี้แหละเนาะมีประมาณ 3 แอปด้วยกันนะครับที่ผมได้ถอนไปหลายวันแล้วแล้วก็ตอนนี้นับเงินก็น่าจะไม่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของการแจกซองอั่งเปานะครับเราจะมาอัปเดตแอปพลิเคชันที่สามารถทำเงินกันก่อนนะครับ มาถึงแอปแรกนะที่ผมได้ถอนไปนะครับน่าจะเมื่อคืนนะเมื่อคืนแหละเนาะแล้วก็เงินเข้ามาเนาะเมื่อคืนวันที่ 26 นะเมื่อวานแหละเนาะ ก็คือวันศุกร์นะก็ถอนไปแล้วก็ 400 บาทนะตอนนี้ก็ยอดเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 400 บาทนะแล้วก็แอปนี้มีการอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมที่เขาจัดไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในแอปนี้กันนะครับส่วนอันนี้ที่ผมเขียนว่า iOS แล้วก็ Android อันนี้ก็คือว่าเป็นในส่วนการรับอั่งเปานะของ True Money Wallet นี้สามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ซึ่งใครที่จะรับอั่งเปาก็สามารถที่จะรับได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับส่วนแอปที่ผมกำลังจะรีวิวอยู่นั้น มาอัปเดตนะก็คือบางแอปก็เล่นได้ทั้ง iOS บางแอปก็เล่นไม่ได้เล่นได้แค่ในส่วนของ Android นั่นเองนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูแอปนี้ที่ผมได้ถอนไป 400 บาทกันนะครับ สำหรับแอปนี้นะมีชื่อว่าแอป gonovel นะเป็นแอปพลิเคชันของการหาเงินจากการที่เรานั้นอ่านนิยายดูวิดีโอทำภารกิจภายในแอปนะครับซึ่งมีการอัปเดตใหม่ก็คืออัปเดตในส่วนของกิจกรรมการเชิญที่ได้รับอยู่ที่ 1,320 บาทต่อวันนะสำหรับคนที่เชิญได้อันดับที่ 1 ตอนนี้กิจกรรมการเชิญนะเขาก็ได้หมดเขตแล้วทุกคนนะคือเขาได้ถอดเอาออกแล้วทุกคนนะก็จะมีแค่การเชิญในรูปแบบปกตินะครับก็คือเชิญในรูปแบบปกติจะได้รับสูงสุดประมาณ 15,000 คะแนนด้วยกันต่อ 1 คนครับถ้าหากว่าเราสังเกตเนาะจะไม่มีแล้วทุกคนนะที่เป็นกิจกรรมของการแจกเงินที่ผมได้บอกข้างต้นเนาะซึ่งกิจกรรมนั้นผมก็ได้ลุยนะตลอดที่ผ่านมานะผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่ support ที่สมัครที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของผมนะครับตรงนี้ก็ประมาณ 10,727 คนด้วยกันนะครับ โอเคนะปรับปรบมือให้เลยทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยเนาะโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะผมได้ถอนไปนะผมถอนเงินไปเมื่อวานเนาะ เมื่อวานวันที่ เมื่อวานว่าวันนี้อ่ะน่าจะวันนี้แหละวันนี้แหละทุกคนนะผมถอน เมื่อคืนนะวันที่ 27 เวลาเที่ยงคืนนะเกือบตีหนึ่งนะเงินเข้ามา 10 โมงเช้ากว่านะครับก็ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงถึง 11 ชั่วโมงนะเงินถึงเข้ามาเนาะก็ถือว่าเป็นการถอนเงินเข้าปกตินะครับก็ไม่ถึง 1 วันหนึ่งก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับปกติผมถอนไปดูเศษ 1,600 บาททั้งสิ้นเนาะส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าหลังๆเนี่ยผมลองถอนเข้า paypal จำนวน 40 ดอลลาร์ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วก็เงินเข้ามาเร็วเช่นเดียวกันนะแต่ว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ 25 บาทนะในส่วนของ paypal เนาะส่วนของ True Money Wallet นั้นเราถอนไป 400 บาทก็จะได้อยู่ที่ 400 บาทจะไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นในส่วนการอัปเดตของแอปที่มีชื่อว่า gonovel นะครับมาดูแอปที่ 2 ที่จะมาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินกันนะครับ แอปที่2นะครับก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า Thai Daily นะครับก็แอปนี้ผมก็ได้ถอนไปนะครับอยู่ที่ 200 บาทนะครับแล้วก็เงินก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะแต่ว่ามันประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ True Money Wallet ให้ดูในส่วนของรายละเอียดการถอนเงินนะครับ โอเคทุกคนนะและนี่ก็คือเป็นในส่วนของบิลการถอนเงินที่ผมได้ถอนไปนะครับแล้วก็ได้รับมาอยู่ที่ 200 บาท จากแอป Go Daily นะวันที่ 22 สิงหาคมนะเวลา 14:43 น.ด้วยกันนะครับ ซึ่งในหน้าการถอนเงินของแอป Thai Daily นะครับก็อันนี้เหมือนกันวันที่ 22 นะเวลา 14:39 น.นะครับก็อันนี้คือเขาแจ้งก่อนเนาะก็ได้รับมาอยู่ที่ 200 บาทส่วนอันนี้ผมถอนไปล่าสุดเมื่อวานเนาะเวลา 1 ทุ่มนะก็ยังไม่เข้ามาในส่วนของบิลนี้นะครับก็ต้องรอประมาณ 1-7 วันด้วยกันเนาะปกติก็จะเข้ามาเนาะแต่ของเพื่อนๆหลายคนนะไม่เข้ามานะครับในส่วนของแอป Thai Daily นะผมก็เลยหลังๆมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้อัปเดตในส่วนของแอป Thai Daily เพราะว่า มันมีในส่วนของ ประมาณว่าคนที่รีวิวหรือไม่ก็คนที่เป็นยูทูบเบอร์นั่นก็คือว่าถอนเงินเข้าเร็วแต่ว่าในส่วนของคนที่เป็นผู้ใช้งานปกติที่ไม่ใช่รีวิวก็ถอนไปหรือไม่ก็คนที่ไม่ได้เชิญเพื่อนนั้นถ้าถอนไปก็จะเกิดความล่าช้าตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่แฟร์ตรงนี้นะครับผมก็เลยนะ ทำการนะครับทำการไม่ค่อยได้ทำการอัปเดตในส่วนของแอปนี้นะครับหลังๆมานี้เนาะโอเคทุกคนนะอันนี้คือเป็น2แอปที่ผมมาอัปเดตในวันนี้นะครับว่าสามารถที่ทำเงินได้อีกนะครับแล้วก็มีแอปอื่นๆอย่างเช่นแอปของ Go Daily นะครับแล้วก็แอป TapCoin ก็ยังสามารถที่จะหาเงินได้อีกนะแอปCoinTube นะ CashTube แล้วก็ Lucky Talk นะก็สามารถทำเงินได้อีกส่วนแอปที่มีชื่อว่า HiC ก็ยังสามารถถอนเงินได้อีกแล้วก็แอป Blink New ตอนนี้เริ่มมีปัญหาทุกคนนะเพราะว่าผมถอนไปหลายวันแล้วตอนนี้เงินยังไม่เข้ามาอีกนะครับในส่วนของแอปBlink New นะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของประวัติการถอนเงินให้นะครับอันนี้คือผมได้ถอนไป 10 บาทนะแล้วก็ยังไม่เข้ามาทุกคนวันที่ 19 อีกนะวันที่ 19 เดือนสิงหาคมนะตอนนี้วันที่ 27 แล้วก็ประมาณ1สัปดาห์กว่าแล้วทุกคนปกติน่าจะเข้ามาเร็วนะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีปัญหาแล้วในส่วนของแอปที่มีชื่อว่า Blink New แต่ว่าผมยังไม่ถอนนะยังไม่ถอนการติดตั้งนะหรือไม่ก็ยังไม่ลบการติดตั้งในส่วนของแอปนี้เพราะว่าจะรอประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 3 สัปดาห์แล้วก็จะค่อยมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับส่วนแอปที่แน่นอนอยู่แล้วว่ามันไม่ถอนเงินแล้วนะครับตอนนี้นะแต่ว่าอนาคตไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าตอนนี้ ก็รอไปโอ้ยหลายสัปดาห์มากก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า Money Shorting นะแล้วก็ Foot Mat นะครับแล้วก็ Merge Gem Blast อันนี้นะครับก็แน่นอนนะว่าตอนนี้ก็คือมีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมก็จะทำการนะครับลบการติดตั้งก็คือ กดตรงนี้แล้วก็กดข้อมูลแอปนะครับแล้วก็จะไปทำการกดล้างข้อมูลนะครับแล้วก็กดล้างแคชไปนะครับตรงนี้ ถ้าหากว่าในอนาคตนะสามารถที่จะถอนเงินได้อีกผมก็จะดาวน์โหลดมาเล่นอีกเพราะว่าผมก็มีในส่วนของบัญชีอยู่ในส่วนของแอปนี้นะครับก็เชื่อมต่อกับ Facebook เนาะกดลบไปเลยอันนี้คือเป็นแอปแรกที่ลบไปเลยแล้วก็แอปที่2 Put Mat นะก็เหมือนเดิมเลยนะครับข้อมูลแอปแล้วก็ล้างข้อมูลตรงนี้แล้วก็ล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับตรงนี้ อีกแอปหนึ่งก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า Merge Gem Blast ตรงนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะก็คือล้างแคชแล้วก็ ลบข้อมูลแล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับเสร็จสิ้นทุกคนนะนี่คือ3แอปที่มีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ทำการลบเรียบร้อยแล้วส่วนแอปอันนี้ Lucky Card แล้วก็ Step Go ก็ถอนเงินได้ Lucky You ก็ถอนเงินได้อีกนะครับแล้วก็ แอป อันนี้ก็ถอนเงินได้อีกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ยังถอนได้นะ Pop Star Winner นะครับแล้วก็Lucky Quiz นะครับแล้วก็ Quiz King ก็ยังสามารถถอนเงินได้นะครับแล้วก็ แอป Quiz Quiz หรือเปล่า Quiz Crypto แหละเนาะก็คือสามารถถอนเงินได้เหมือนกันอันนี้ถอนเป็นในส่วนของสกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ Bitkub Binance ก็ใช้กระเป๋าเหล่านี้มาถอนเงินได้เช่นกันครับโอเคเรามาในส่วนของการ แจกอังเปากันนะครับเพราะว่าหมดแล้วนะครับในส่วนของคอนเทนต์ในวันนี้เนาะก็คอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ในส่วนของการอัปเดตการถอนเงินแล้วก็อัปเดตแอปที่มีปัญหาแล้วก็ลบการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเรามาแจกอังเปากันดีกว่านะครับ โอเคทุกคนนะก็ได้ทำการสร้างซองอังเปาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่เว็บนะครับ anc-gift.web.app กันนะครับ โอเคทุกคนนะครับให้เรามาที่ เว็บไซต์นี้เลยนะครับ anc-gift.web.app นะครับก็ มาตรงนี้ให้เราใส่โค้ดตามผมเลยนะแล้วก็จากนั้นก็ให้เรานะใส่โค้ดตามผมเลยคือตัว A นะ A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  4 ตัวด้วยกัน A ตัวพิมพ์ใหญ่4ตัวแล้วก็ตัว T ตัว O นะแล้วก็ตัว P นะตัวพิมพ์ใหญ่เช่นกันแล้วก็ A N C นะครับทั้งหมดเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ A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  T O P A N C นะครับแล้วก็กดคำว่า search นะครับ จากนั้นก็ระบบนะครับก็จะพาไปที่หน้าของลิงก์อังเปานะครับคุณก็เพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณแล้วก็ เลือกนะกดคำว่าตกลงแล้วก็เลือกซองอังเปานะที่มันโผล่เข้ามาเนาะจากนั้นก็เงินก็จะเข้าไปในส่วนของเบอร์ True Money Wallet ของคุณทันทีถ้าหากว่าคุณทันอังเปานะถ้าคุณไม่ทันก็เงินไม่เข้าแน่นอนนั่นเองนะครับฉะนั้นก็รีบนะรีบกดเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้เนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆในส่วนของแอปหาเงินฟรีที่ทุกคนเล่นอยู่นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ใครได้รับอั่งเปาแล้วคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันเนาะในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนอย่างเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ